สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มีเครื่องดนตรีคีย์บอร์ด Yamaha PSR-S หกห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้ครับสภาพสมบูรณ์ครับผม ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันทุกปุ่มนะครับไม่มีรอยแตกหักครับผม ใช่นะครับผมเนี่ยสภาพสวยงามตัวนี้ผมเปลี่ยนจอใหม่ครับจอนี้เป็นจอใหม่เลยนะครับผมเป็นจอใหม่เอี่ยมเลยครับผมจอใหม่มือหนึ่งครับเป็นจอใหม่มือหนึ่ง ตัวนี้นะครับมีเสียงแซม มีจังหวะแปดแทร็กครบทุกจังหวะแล้วก็มีจังหวะช่วยเล่นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับซื้อไปออกงานได้เลยครับ ขณะที่อื่นเขาเป็นจอเก่าเขาขายแพงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ก็ผมเนี่ยเปลี่ยนจอใหม่ครับผมจอใหม่เฉพาะจอนี้ก็ สองพัน เกือบ สามพัน นะครับเฉพาะจอนี้แต่ผมขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเปลี่ยนจอใหม่นะครับตัวนี้นะครับผม ใช้งานได้ทุกปุ่มทุกฟังก์ชันครับผมใช้งานได้ทุกปุ่มทุกฟังก์ชันครับทดสอบเสียงก่อนครับผม เสียงเสียงก็ลงมาในแบงค์หมดแล้วครับผม อ่า ครับผม ครับผม ครับจังหวะก็อยู่ในเครื่องครับเล่นได้เลยครับจังหวะ จังหวะมีครบทุกจังหวะครับผมอ่าครับนะผมลงไว้ทั้งหมด จังหวะนะครับผมมีไว้ทั้งหมด ตัวนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด จังหวะครบเล่นเพลงได้ทุกเพลงนะครับผม อ่าจังหวะลำทรงลำซิ่งทุกอย่างครับผมอ่าครับ ครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับ พร้อมกระเป๋าพร้อมจัดส่งทั่วไทยครับผม ลงเสียงแซมลงจังหวะ ครบทุกจังหวะเป็นจังหวะแปดแทร็กแล้วก็มีจังหวะช่วยเล่นอีกหนึ่งร้อยจังหวะนะครับผม ครับโอเคนะครับท่านใดสนใจทักมานะครับผมสินค้าราคานี้หาไม่ได้แล้วครับผมออกงานได้ครับรุ่นนี้ครับผม สนใจทักมาครับ